เปิดดู มะขวิดนะครับ ที่ได้ทำหมักไว้นะครับ ก็ ถังนี้ก็ทำไว้วันที่ 10 เดือน 4 นะครับ ก็ปีนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปมาทำหัวเหยื่อ ไว้ไปตกปลาแม่น้ำครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ถังนี้จะเป็นแบบ ที่ผมทำไว้แล้วน่าจะ2 ปีแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยครับดำๆยุ่ยๆหอมๆเลยครับ
Fishing man.
ครับก็ สวัสดีนะพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา เปิดดู มะขวิดนะครับ ที่ได้ทำหมักไว้นะครับ ก็ ถังนี้ก็ทำไว้วันที่ 10 เดือน 4 นะครับ ก็ปีนี้นะครับ 4 5 6 7 8 9 10 ก็ 6 เดือนเต็มนะครับ ก็ว่าจะเปิดให้นาๆได้ชม
Wow.
ว่า มันจะออกมายังไงนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับจะทำเป็นหัวเหยื่อเอาไปตก หมักไปตกปลาที่แม่น้ำนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับว่าผมทำยังไงนะครับ ก็จะไปเทสให้นาๆได้ชมนะครับ ว่าผมทำ หมักมะขวิดไปแล้วเนี่ย6 เดือนเนี่ยมันใช้ได้ผลไหมที่วิธีการที่ผมทำนะครับ แล้วก็มาดูวิธีการที่ ผมทำหัวเหยื่อนะครับ ไปผสมตกที่แม่น้ำนะครับ ก็คลิปนี้ก็ เป็นการทำเหยื่อนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมมาดูกันครับ ผมมาเปิดถังดูพร้อมกันเลยครับ ตัวนี้จะเป็นถังเก่านะครับ ที่ผมทำไว้เดี๋ยวเปิดให้นาๆได้ชมครับว่าประมาณ2 ปีแล้วมั้งว่ามันเป็นยังไงนะครับนี่อันใหม่ครับนา นี่ครับวันที่ 10 เดือน 4 ปีนี้นะครับ ที่ผมทำลงคลิปไว้นะครับ คลิปทำมะขวิดนะครับ ก็ถ้ายังไม่ได้รับชมก็ไป ลองไปกดดูนะครับ คลิปเก่าๆตัวนี้ ก็ไม่ขึ้นลานะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ที่ผมทำแบ่งไว้2 ถุงนะครับ ก็จะเปิดถุงนี้ไปใช้ก่อน ก็ถือว่า น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ6 เดือน ก็ส่วนผสมตัวนี้ก็มีอะไรบ้างก็ไปชมที่ผมทำ คลิป ทำคลิปทำหมักมะขวิดนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราไปมาทำหัวเหยื่อ ไว้ไปตกปลาแม่น้ำครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ถังนี้จะเป็นแบบ ที่ผมทำไว้แล้วน่าจะ2 ปีแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยครับดำๆยุ่ยๆหอมๆเลยครับ ก็ทำ เหมือนกันครับ แต่ตัวนี้มันจะทิ้งไว้นานใช้จนจะหมดแล้วครับ เหลือแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาเตรียมเหยื่อไปตกปลาแม่น้ำกันครับผมสูตรนี้เป็นสูตรตกแม่น้ำนะครับ เจ้าพระยาครับผม แต่ว่าน้ำแดงมา ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับนะของที่จะทำหัวเหยื่อหมักไว้1 วัน 1 คืนนะครับ ในวันนี้ มีลำนะครับ อาหารปลากินพืชครับ9933แล้วก็มีแยมโลนะครับ กากมะพร้าวแต่กากมะพร้าวผมจะไม่ใส่นะครับเพราะว่าตัวนี้ผมได้เป็น ไข่เขียวมะพร้าวมาแล้ว ส่วนขนมปังนะครับจะไปผสมตกที่หน้าหมายนะครับต้องไปดูน้ำที่หมายอีกทีนะครับว่าแรงขนาดไหนนะครับอันนี้ จะไปผสมตกพรุ่งนี้นะครับ ส่วนทีเด็ดตัวนี้ ที่เราจะไปเทสให้นานๆได้ชมนะครับก็เป็นมะขวิดที่เราหมักไว้นะครับ6 เดือนก็เอาไปเทสใน คลิป วันพรุ่งนี้เลยนะครับ มะขวิดที่หมักตัวนี้จะมีแยมโลอยู่แล้วมีขนมปังนิดเดียวครับ แล้วก็มีลำนิดนึง ส่วนผสมหลักๆจะเป็นกากมะพร้าวกับแยมโลนะครับแล้วก็มะขวิดนะครับ แต่ผมจะผสม แยมโลไปอีกเพื่อลดกลิ่นของมะขวิดนะครับกลิ่นค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็เอาลำเติมไปอีกครับ เดี๋ยวเรามาผสมส่วนผสมตัวนี้ก่อนนะครับ ผมจะผสมไม่เยอะนะครับ เอาแค่พอตกนะครับ ตัวแรกครับก็แยมโลเหลือประมาณครึ่งถุงครับเนี่ยเป็นแยมโลรวม ส่วนมากจะเป็นไข่ครับแต่มันเป็น แยมรวมนะครับ เพิ่มความหอมเพื่อลดกลิ่นของมะขวิดนะครับ กลิ่นค่อนข้างแรงครับ ประมาณครึ่งถุง ผมจะผสมแค่พอตกนะครับ ไข่เขียวมะพร้าวนะครับอันนี้ก็ มีมะพร้าวอยู่แล้วผมก็เลยไม่ได้ใส่กากมะพร้าวครับ เพราะว่ามะขวิดก็มีมะพร้าวอยู่แล้วนะครับส่วนผสมหลักๆอันนี้ก็จะครึ่งถุงเหมือนกันนะครับ นะท่านไหนที่ตกเยอะๆก็เอาสัดส่วน1 ต่อ 1ไปเลยก็ได้ครับ ส่วนผมจะเอาประมาณครึ่งถุงนะครับ อันนี้ก็เพิ่มความหอม ไข่เขียวนะครับ ลำอันนี้ก็เหลือ ก็อย่างละครึ่งถุงนะครับ เป็นลำสดลำบ่มอะไรได้หมดครับ ลำขั้วลำสด ว่าผมก็ ไม่ได้ ผมก็ได้เคยใช้เหมือนกันครับลำขั้วลำสดผมใช้หมดครับ แล้วแต่ว่ามีแบบไหนนะ ก็ จะผสม อาหารปลากินพืชไปนะครับ ผมจะใส่ไม่เยอะนะครับ ไม่ถึงครึ่งแก้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่เยอะนะครับนะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ว่าใส่หมดเลยเหลือหน่อยเดียวครับเอาไว้ก็เสียครับ เหลือจากการตกรอบที่แล้วนะครับ ก็เพิ่มไข่เจียวไปหน่อย มานี้ครับ เราจะ ทำหัวเหยื่อแบบหอมๆนะครับแล้วก็เพิ่ม มะขวิดที่เราทำไว้นะครับ เป็นหัวเชื้อมะขวิดนะครับ นะบางท่านอาจจะ เติม กะทินะครับ กะทิสดไป ก็ได้เรื่องเหมือนกันครับผม โอเคเลยครับมันจะมันๆเลยครับถ้าเติมกะทิไปส่วนวันนี้ผมไม่ได้ซื้อมาครับผมอาจจะซื้อไป ผสมที่หน้าหมายอีกทีนะครับแทนน้ำ ก็เขาให้เข้ากันครับ เดี๋ยวก็จะออกมาหอมๆนะครับ เราทำเป็นสูตรหอมนะครับวันนี้ที่เราจะไปตก แม่น้ำในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็หมักเหยื่อไว้1 คืนครับผมแล้วก็ พรุ่งนี้เช้าก็ ไปเทสไปตกกันได้เลยครับ ส่วนคลิปตกปลาเดี๋ยวไปชมผลงานในคลิปต่อไปนะครับผม วันนี้ก็ทำเป็นเหยื่อ มาเปิดถังมะขวิดให้นานาได้ชมนะครับแล้วก็ มาทำเป็นหัวเหยื่อให้ ทำเหยื่อนะครับ เป็นสูตรเหยื่อที่เราจะไปตกแม่น้ำนะครับโดยใช้มะขวิดที่เรา บ่มไว้นะครับเพื่อไปเทสให้นานาได้ชมนะครับว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมมายีอีกทีนะครับ เอาพอประมาณแค่นี้ก่อนเดี๋ยวให้นานาได้ชมนะครับ เดี๋ยวออกมาประมาณนี้ครับอันนี้ยังไม่ละเอียดนะครับเดี๋ยวผมคลุกเคล้าอีกที แล้วเรา เอามะขวิดใส่ นี่นะครับมะขวิดของเรา เห็นไหมครับมันจะมีมะพร้าวมี แยมโลอยู่แล้วครับ เห็นครับผมจะใส่แค่นี้นะครับ ใส่ไม่เยอะนะครับเพราะว่ามันเป็น ใส่เยอะเดี๋ยวกลิ่นมันจะแรงเกินไปนะครับ ประมาณ1แก้วนะครับ ใส่ไปเลย โอเคแค่นี้ครับ ถ้ามีเครื่องปั่นมันก็จะสบายนะครับ อันนี้มันจะออกคล้ายๆกับมะขวิดนวดนะครับ จะออกคล้ายๆสไตล์เดียวกันเลยครับเพราะว่ามันยังไม่แห้งนะครับมันเป็นมะหมักไว้แค่6 เดือนนะครับ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆก็จะแห้งไปเรื่อยๆดำไปเรื่อยๆนะครับ จะเข้มข้นหอมไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับกลิ่นใช้ได้ครับ ออกกลิ่นมะขวิด ค่อนข้างแรงครับแต่ว่าเราก็ใช้ ไผ่เขียวนะครับกับ แยมโลนะครับมาตัดกลิ่นไว้ เพื่อให้มันหอมนวลขึ้นนะครับ โอเคนะครับนะก็เดี๋ยวก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ครับนะก็เรียบร้อยนะครับ การทำเหยื่อนะครับเพื่อจะไปตกแม่น้ำนะครับสูตรสำหรับแม่น้ำที่ผมตกใช้ตกบ่อยๆนะครับ ก็ใช้มะขวิดที่เราทำใหม่ๆเลยครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปผสมแค่ ฟางขาวนะครับ ต้องก็ไปดูหมายอีกทีนะครับว่าถ้าน้ำแรงก็จะใส่ฟางเยอะหน่อยนะครับ เพื่อให้มัน ทนน้ำอยู่ได้นานนะครับ ก็ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็มาเปิดถังเหยื่อ หมักมะขวิดให้นานาได้ชมนะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ คลิปหมักมะขวิดก็ไปดู คลิปเก่าๆที่ผมทำไว้นะครับ ก็ไปคอยติดตามรับชมนะครับว่าเหยื่อชุดนี้ที่เราไปเทสเนี่ยจะใช้ได้ผลดีหรือเปล่านะครับยังไงก็ ขอบคุณนานาทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปเทสให้นานาได้ชมนะครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับขอบคุณครับ ไม่ปิด ก็มัดไว้เหมือนเดิมครับ ใช้ไปเรื่อยๆ
Fishing man.